สวัสดีจ้าวันนี้จะมาทำยำยำก้านคะน้านะคะอันนี้ก้านคะน้ามีแต่ก้านทีนี้เราจะมาปอกเปลือกนะคะ ปอกอย่างนี้จ้ะ เอาที่ขูดมะละกอนะคะ ขูดออกอย่างนี้นะคะมันจะง่ายกว่า มันจะง่ายกว่านะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยหั่นแล้วปอกเปลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาหั่นปอกเปลือกก่อน ยำก้านคะน้า ใส่หมูสับแล้วก็กุ้ง วันนี้นำเสนอ ยำก้านคะน้าแซ่บๆ ซื้อคะน้ามาก็เอาเอาแต่ใบมันเอาไปทำกับข้าว ก็เหลือก้าน ก็เอามาทำยำ ง่ายๆนะคะได้สองเมนูเลยจ้า ยำก็ง่ายๆนะคะทำง่ายๆ สูตรง่ายๆเลยนะคะไม่ยุ่งยากนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนก็จะชอบกินพวกยำๆ สูตรนี้จะใส่หมูสับด้วยนะคะใส่กุ้ง กุ้งเราก็ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาคะน้าไปลวกหั่นคะน้าเป็นชิ้นๆก่อน แล้วก็เอาคะน้าไปลวก โอเค ทีนี้เราก็จะมาหั่นคะน้า หั่นออกตามแนวเฉียงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ หั่นบางๆหน่อย เป็นเมนูหน้าร้อน ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเบื่ออาหารนะคะ ไม่ค่อยอยากอาหารเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คะน้านี้ก่อนที่เราจะปอกเปลือกเราล้างน้ำไปสะอาด เดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำอีกทีนะคะ โอเค เราจะล้างน้ำอีกทีหนึ่ง ได้แล้วจ้ะ เราจะไปลวกประมาณสักสองนาที ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลวก ก่อนจะลวกเราใส่น้ำตาลไปนะคะ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งเพิ่มความหวานนะคะ โอเค น้ำเดือดแล้วใส่คะน้าลงไปได้จ้ะ ลวกประมาณสองนาทีก็พอแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปสีจะได้สวยๆ โอเคจะลวกเราจะลวกประมาณนี้นะคะ ลวกประมาณนี้ให้สุกแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ โอเค เทน้ำทิ้งไม่ต้องล้างนะคะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำยำจ้ะ น้ำยำก็เราก็จะใส่กระเทียมโทนเราหั่นเป็นแว่น หั่นเป็นแว่นๆนะคะ หั่นเป็นแว่นๆบางๆ แล้วแต่ทำเยอะทำน้อยทำเยอะเครื่องก็เยอะหน่อยทำน้อยก็เครื่องไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ เราจะหั่นเป็นแว่นๆพอ ใส่ถ้วยไว้ จากนั้นเราก็มาทำพริกพริกขี้หนูสด ใช้พริกขี้หนูนะคะซอยเราจะซอยเอานะคะ อันนี้ใช้กรรไกรตัด โอเคจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องปรุง มีน้ำตาลน้ำตาลทรายสักสองช้อน น้ำตาลทรายสักสองช้อนนะคะ น้ำปลา ใส่น้ำปลา น้ำปลาสักสี่ช้อน น้ำปลาสักสี่ช้อนตามด้วย น้ำ น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำกระเทียมดองไปช้อนหนึ่ง น้ำกระเทียมดองช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะคะ น้ำมะนาวประมาณนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้ละลายแล้วก็ชิมดูนะคะ อันนี้ทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำให้ใครกินนะคะ ชิมดูก่อน อืม โอเค อร่อยแล้ว อร่อยแล้วใช้ได้ จากนั้นเราจะมาลวกหมูกับ กุ้งสด โอเค น้ำยังไม่เดือด เราจะใส่หมูลงไป เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ไม่เยอะ ใส่พอประมาณ ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดแล้วหมูมันจะแข็ง ให้ใส่ตอนนี้ไปเลย โอเค ทำนิดเดียว ทำไม่เยอะ เอานิดเดียวพอ นะคะ ละลายก่อน เปิดไฟ รอให้หมูสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ กุ้ง กุ้งเราล้างน้ำสะอาดผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปจ้า จากนั้นเราจะใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก จากนั้นเราก็จะเทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งไม่ต้องล้างนะคะ เทน้ำทิ้งไม่ต้องล้างจ้า โอเค เทน้ำทิ้ง เราจะใช้ใช้กระทะยำนะคะ ไฟไม่ได้เปิดนะคะ ใส่ที่ เราลวกลงไปนะคะ ตามด้วย ซอสที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป ใส่คะน้าลงไป แล้วก็ยำเลยนะคะ เครื่องไม่ยุ่งยากอะไรจ้ะ ง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆไปเลยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ถ้าใครอยากจะตำพริกให้ละเอียดก็ตำได้นะคะ แต่ว่ากลัวเผ็ด ชิมน้ำก่อน อืมอร่อยมาก อร่อยอร่อย อันนี้ทำกินเองนะคะ ก็เลยชิมนะคะ จากนั้นใส่จานได้เลยจ้า แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ยำคะน้า ยำก้านคะน้า ง่ายๆ สูตรง่ายๆนะคะ ยำก้านคะน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำก้านคะน้านะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแซ่บๆเลยจ้า